สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jalinee Ngaoosa รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สามศูนย์หนึ่งเจ็ด สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่สาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารายงานเรื่อง พัฒนาการและการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย หัวข้อที่สามนะคะ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักศึกษาอธิบายความหมายว่า พัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์ จิตใจสังคมและสติปัญญา เด็กมาโดยละเอียดนะคะ พัฒนาการด้านร่างกายนะคะ ก็คือเด็กเด็กการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายสมองน้ำหนักส่วนสูง ความสามารถในการกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเล่น การยืน การเดินค่ะ การหยิบจับ เป็นต้นค่ะ พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ คือความสามารถในการรู้สึกและแสดงออกความรู้สึก เช่น พอใจ ไม่พอใจ รัก ชอบ เกลียด โดยที่เด็กรู้จักการควบคุมและแสดงออกอย่างเหมาะสมค่ะ พัฒนาการด้านสังคม ความสามารถทางของเด็กในการช่วยเหลือตนเองและมีความปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รู้จักการรอคอย รู้ผิดชอบชั่วดี พัฒนาการด้านสติปัญญาคือ ความสามารถในการรับรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆ การใช้เหตุผล การแก้ปัญหา ซึ่งแสดงออกโดยการใช้ภาษาในการสื่อสาร หัวข้อที่สองนะคะ ให้นักศึกษาอธิบายทฤษฎีและหลักการปฏิบัติในการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมสติปัญญาของเด็กวะของเด็กปฐมวัยมาสามทฤษฎี ทฤษฎีที่หนึ่งนะคะ พัฒนาการทางสติปัญญาของเพเจ การเรียนรู้จะเกิดได้เมื่อเด็กมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือบุคลาบุคคลอื่น หลักการในการปฏิบัติในการส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้านคือ ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติทำจริง เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นอย่างอิสระ เปิดโอกาสให้เด็กได้สำรวจทดลองสิ่งต่างๆรอบตัว ให้เด็กได้เลือกตัดสินใจและลองแก้ปัญหาด้วยตนเอง สองนะคะ ทฤษฎีพัฒนาการทางบุคลิกภาพของซิกมันด์ฟรอยด์เชื่อว่าการพัฒนาขึ้นอยู่กับการเปลี่ยน เปลี่ยนทางชีวภาพของร่างกายโดยร่างกายจะเปลี่ยนแปลงบริเวณความพอใจเป็นระยะความช่วงอายุหลักการในการปฏิบัติในการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ตอบสนองความพึงพอใจแต่ละระยะ ในแต่ละช่วงอายุ การกระตุ้นความต้องการบ่อยๆ ให้เด็กรู้ว่าคนไหนถูกผิด ให้เด็กปรับให้เด็กรับประทานอาหารที่พอที่เพียงพอและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทฤษฎีที่สามนะคะ การเรียนรู้ทางสังคมของแบนบูรา เน้นบุคลิก เน้นบุคคลเกิดการเรียนรู้โดยการใช้ตัวแบบโดยเรียนจะทำการทดลองเลียนแบบจากตัวแบบการเรียนรู้ดังกล่าวเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นต่อเนื่องโดยอาศัยการสังเกตพฤติกรรมของตัวแบบ สังเกตการตอบสนองปฏิกิริยาต่างๆของตัวแบบ สภาพสิ่งแวดล้อม ตัวแบบผลกระทบ หลักการการปฏิบัติในการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ให้เด็กได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้ได้สังเกตตัวแบบให้เด็กได้เรียนรู้และเป็นพฤติกรรมง่ายๆไปผสมไปสลับซับซ้อนร่างรายการต่อเอาใจใส่ของเด็กที่เกิดการเรียนรู้ หัวข้อที่สามนะคะ ยกตัวอย่างงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ฝึกปฏิบัติ ปฏิบัติบันทึกพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคลและจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขสุขภาพร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญาของเด็กปฐมวัยในสถานการณ์การศึกษาปฐมวัย วีรวรรณ ชิดกรุงเกล้าได้ศึกษาเรื่องผลการเล่านิทานคติธรรมที่มีต่อพฤติกรรมความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเด็กปฐมวัยสรุปได้ว่าเด็กปฐมวัยที่ได้รับการจัดการศึกษาการเล่านิทานคติธรรมมีคะแนนเฉลี่ยได้รับจากการวัดพฤติกรรมความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้านการแบ่งปันช่วยเหลือหลังการทดลองสูงกว่าการทดลองอย่างมีนัยสำนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดห้า ผลจากการบันทึกพฤติกรรมความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ของเด็กปฐมวัยพบว่าเด็กปฐมวัยมีที่เข้าร่วมกิจกรรมนิทานคติธรรม แสดงพฤติกรรมพบว่าเด็กปฐมวัยที่เข้าร่วมกิจกรรม นิทานคติธรรมแสดงพฤติกรรมความเชื่อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประกอบด้วยการแข่งขันและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้น สามจุดสี่ นะคะ บอกวิธีส่งเสริมพัฒนาการและการอบรมเลี้ยงดูเด็ก การปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ วิธีการส่งเสริมพัฒนาการ หนึ่ง เด็กแรกเกิดถึง หนึ่ง เดือน ผงกหัว ซ้ายขวาในท่าคว่ำได้ พลิกตัวตะแคงได้เมื่อนอนหงาย มองได้มองเห็นในระยะ แปดถึงสิบสอง นิ้ว จับสิ่งของได้นาน สองถึงสาม นาที หยุดฟังหันหาเสียง สอง นะคะ อายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ อุ้มเด็กบ่อยๆ พูดคุยกับเด็กบ่อยๆ ร้องเพลงให้เด็กฟังบ่อยๆ จับเด็กนั่งหลังพิง คุมให้ดูสิ่งต่างๆรอบตัว ให้เด็กนอนคว่ำข้างหงายข้าง ส่งเสียง ส่งเสียง หรือเขย่าของให้เด็กมองหาสิ่ง สิ่งที่มีเสียงแกว่งให้เด็กจับหันดู สาม นะคะ อายุ สองถึงสาม เดือน ให้เด็กนอนคว่ำหันศีรษะ ให้เด็กคว่ำจับสิ่งของและให้เล่นของเขย่าที่มีเสียง พูดคุยเล่นหัวเราะทำท่าต่างๆให้เด็กเห็นด้วย ให้เด็กเล่น ให้เด็กเล่นมือดูดมือ รับรู้ความต้องการเมื่อเด็กส่งเสียงบอก บอกให้รู้ว่ารอบข้างเด็กเรียกร้องอะไร สี่ นะคะ อายุ สามถึงสี่ เดือน นอนท่าหงายให้หันตะแคงตัว ถ้านอนคว่ำหันยกหัวและเอาหน้าอกดันพื้นโดยเอาแขนยัน ให้มองลูกปัดเล็กๆหรือสิ่งของที่อยู่ต่อหน้า พูดคุยร้องเพลงกับเด็กบ่อยๆ ห้า นะคะ อายุ สี่ถึงห้า เดือน ชี้ชวนให้เด็กมองตามสิ่งของที่เคลื่อนไหวให้เด็กจับ ให้เด็กเคลื่อนไหวไปมา ให้เด็ก คลาน ให้เด็ก จับสิ่งของเล็กๆที่ผูกเชือก เข้าหาตัว ให้เด็กหัน พลิกคว่ำหรือหงาย หก นะคะ อายุ ห้าถึงเจ็ด เดือน พูดคุยกับเด็กบ่อยๆ ให้เด็กเล่นกับ กระจก ให้เด็กมองตามของตก ให้ เด็กจับสิ่งของ ให้เด็กพลิกคว่ำหงายจับนั่ง เจ็ด นะคะ อายุ เจ็ดถึงเก้า เดือน หัดให้เด็กนั่งเอง หัดคลานไปหาสิ่งของ เล่นจ๊ะเอ๋ ตาม เปาะแปะ หัดหยิบจับสิ่งของเล็กๆด้วยนิ้ว แปด นะคะ อายุ เก้าถึงสิบเอ็ด เดือน สอนให้เด็กหยิบจับสิ่งของด้วยนิ้วโป้ง และ นิ้วชี้บ่อยๆ จนคล่อง ให้เด็กหัดดื่มนมจากแก้ว เก้า นะคะ อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เดือน หัดตั้งไข่ยืนตรง หัดจับสิ่งของ สิบเอ็ด นะคะ อายุ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด เดือน พูดคุยตอบโต้ ชี้ชวนให้สังเกตสิ่งของรอบข้าง หัดให้ใช้ช้อนตักอาหาร พาเด็กเล่นบ่อยๆ สอน ให้ร้องเพลง สิบเอ็ด นะคะ อายุ สอง ปีถึง สอง ปีถึง ยี่สิบหก เดือน สอนให้รู้จักทักทาย ตักอาหารเปลี่ยน เป็นชิ้นเล็กๆ สิบสอง นะคะ อายุ สาม ปี ตอบคำถามของเด็ก สนับสนุนให้ลูกพูดเล่าเรื่องร้องเพลง เล่าเรื่องจากภาพ คุย ชักถาม สิบสาม นะคะ อายุ สี่ ปี ตอบคำถามของเด็ก เล่าเรื่องต่างๆให้เด็กฟัง สิบ สี่ นะคะ อายุ ห้าถึงหก ปี ให้ ลูกเดิน ไม้กระดานแผ่นเดียว เล่นทายอะไรเอ่ย กับลูกบ่อยๆ การอบรมเลี้ยงดูเด็ก แบบประชาธิปไตยคือ พ่อแม่รับผิดชอบร่วมกันในการ เลี้ยงดูและ สิ่งต่างๆเกี่ยวกับลูก และครอบครัวตัดสินใจใดๆและแก้ปัญหาต่างๆในครอบครัว การปลูกฝังคุณธรรมนะคะ สร้างนิยมให้กับเด็ก สร้างแรงจูงใจ ให้เด็กทำแต่สิ่งดีๆค่ะ สร้างช่องทางเปิดโอกาสให้เด็กทำดี หัวข้อที่ห้านะคะ ให้นักศึกษาอธิบายบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมพัฒนาการเกิดการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย พ่อแม่ผู้ปกครอง นอกจากผู้ดูแลเด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว และต้องมีการพัฒนาทางอารมณ์จิตใจสังคม ในเชิงจริยธรรมให้กับเด็กด้วย บทบาทพ่อแม่ในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กมีมีดังนี้ หนึ่ง การตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเด็ก สอง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ส่งเสริมพัฒนาของเด็กการจัดให้เด็กอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี สาม การอบรมในสิทธิของความเป็นคนดี วันนี้นะคะ หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ